อาหารเช้ากลางวันจ้า มาเด้อ ลางานแล้วเรียบร้อย ไม่ไหวจริงๆบอกหัวหน้าว่า Hi your hook โอ้ Jag sjuk hela veckan. Mhm. Jag ska hjälpa dig. Jag tror jag behöver hjälpa dig hela veckan, men jag orkar inte imorgon. Okej, okej, jag hör du mig? Ja, ja, jag hör dig. Du är mycket sjuk. Mm. Jag kan fixa matpack till dig ikväll. Okej, okej, tack så mycket. Vad ska jag göra? Nej, du, du måste vila. Jag har vikarie. Okej, tack så jättemycket. อืม ป่วย ไม่เคยลาป่วยก็ลา อืมป่วยจริงๆอะสั่งจมูกจน ปวดกกหูมาแล้ว อืม น่าจะไม่ใช่โควิดรู้รสอยู่ อร่อยเหมือนเดิม ปลาซิน เหลือจุดเดียวไปต่อ เครื่องแล้ว เพราะไปประชุม วันนั้นฉันป่วยฉันไม่เคยบอกเธอฉันทนทำ ไม่เธอต้องบอก เธอหยุดได้ ทำงานสามปีหยุดโควิด เจ็ดวัน แพ้สารเคมีสิบวันแค่นั้นทันนี่อีกสองวันแค่นั้นสามปีลาป่วย น้ำร้อน ทำออฟฟิศให้เขาแบบนี้ พอ พักร้อน มาทำทีมปีใหม่จ้ะ เราต้องพักก่อนเดินทางอะไรเดี๋ยวแย่ คุณอ้อยโทรมา บอกดูแลสุขภาพเจ๊ เพราะติดโควิดกันเยอะ อืม ไปนวดก็ไม่ได้แล้ว อืม อืม โอเคบ๊ายบายจ้ะ